โอ้โห นึกว่าแมนยูจะไม่ชนะแล้วนะครับผมเมื่อคืนทำใจแล้วว่าแบบเอ้ยแม่งเสมอแน่นอนครับปรากฏว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็ได้บรูโน่ครับเปิดบอลยาวให้มาคัตแรดฟอร์ด แหมยิงฉลับทางโรแมนซาอิดเข้าไปนะฮะทั้งทั้งที่เมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่าลูกเกมของแมนยูเนี่ยอึดอัดมากครับเชียร์แล้วแบบ <coughs> โอ้โหทำไมแบบมันไม่ได้ดั่งใจเลยนะฮะเพราะว่าตัวผู้เล่นที่ลงสนามถามว่าขี้ริ้วขี้เหร่ไหมก็ไม่ขี้เหร่นะฮะ โซชา rotation นักเตะหลายๆคนลงไปก็จริงครับแต่ว่าได้วานบิซาก้าลงมาช่วยในเกมรับนะฮะอาเตเลสลงไปเป็นแบ็กซ้ายแทนลูกชอก่อนฮะเดเกอาก็เป็นมือหนึ่งฮะลินเดเลฟไม่ได้ลงก็เอาไบยี่ลงจับคู่กับทางแม็กควายฮะแผงคู่กลางก็เปลี่ยนเป็น ทางมาติชยืนคู่กับพอปักบาแล้วก็มีบูโน่ทำเกมหน้าสามตัวก็มีคาวานี่หน้าเป้าด้วยนะซ้ายแรดฟอร์ดขวากรีนวูดฮะแต่เกมที่ออกมาฮะโดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยทำได้แค่ถ่ายบอลไปมาซ้ายทีขวาทีพอไปถึงทางซ้ายเตเลสได้เปิดบ้างก็ไม่มีคนออรอยิงในกรอบเขตโทษเฉียวไปบ้างฮะ ยิงไม่ตรงกรอบเลยและบางทีพอเตเลสไม่ได้เปิดจ่ายขึ้นบอลมาให้แรดฟอร์ดแม่งก็ดึงบอลไว้อย่างนั้นนะเพื่อนก็ไม่หาตำแหน่งพื้นที่ที่ทำให้แบบแรดฟอร์ดแม่งจ่ายได้ง่ายแม่งก็ดึงบอลเสียเวลาไปซะอย่างนั้นพอจ่ายไม่ได้ก็ตบเข้ากลางพอตบกลางออกไม่ได้ออกขวาออกขวามาถึงวันบิซาก้าแม่งก็เปิดไม่ได้อีกแม่งล็อกแล้วก็จ่ายเข้ากลางเหมือนเดิมฮะไม่ยอม เปิดยัดเข้าไปตรงกลางให้คาวานี่นะฮะก็เลยทำให้ โอกาสในครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหน้อยมากๆเลยนะแมนยูแล้วเผลอๆเนี่ยจะโดนวูฟยิงซะด้วยซ้ำครับเพราะว่าวูฟเนี่ยเขาเอ่อต้องบอกว่า เล่นเกมรับค่อนข้างแน่นแล้วก็ทีเด็ดอยู่ที่ลูกตั้งเตะฮะลูกฟรีคิกอะไรพวกนี้โยนเข้าไปทีก็จะมีนักเตะขึ้นมาสอดยิงมั่งสอดมงมั่งยังดีที่ เด เค อาร์ เมื่อคืนนี้แม่งโคตร super save พอมาครึ่งหลังรูปแบบก็ไม่ได้ต่างจากครึ่งแรกเลยแม่งก็ ออกซ้ายทีขวาทีเจาะไม่ได้นะฮะเรียกได้ว่าวูฟยืนกันแน่นแล้วก็เล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีแต่ว่าก็ต้องบอกว่าแผงเกมรุกของทางวูฟเนี่ยก็จะมีแค่ไอ้เจ้าเปโดเนโตแล้วก็อดามาโตเล่ซึ่ง วูบวาบไหมวูบวาบครับแต่ว่าแผงหลังแมนยูก็ยังจัดการเอาไว้ได้หวุดหวิดอยู่นะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยคิดว่าไม่น่ารอดน่าจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ ยังดีนะมาได้แบบประตูชัยในช่วงท้ายเกมแล้วก็คว้าสามแต้มไปได้อย่างหวุดหวิดเลยทีเดียวฮะซึ่ง ก็เป็นฟอร์มที่คือเข้าใจแหละว่านักเตะก็คงกรอบนะแต่แบบมันเล่นแบบเมื่อคืนนี้มันไม่ไหวจริงๆนะฮะคือแบบไอเดียในการบุกนี่แบบไม่มีเลยจริงๆนะฮะสำหรับเกมเมื่อคืนนี้ก็สามแต้มที่ได้มาฮะทำให้ตอนนี้แมนยูอยู่ที่สองของตารางแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาอยู่เป็นรองจ่าฝูงครับเตะสิบห้านัดเท่ากับลิเวอร์พูลครับตอนนี้แมนยูเก็บเพิ่มเป็นสาม สามสิบ คะแนนฮะก็ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สองแต้มตอนนี้ลิเวอร์พูลมีอยู่สามสิบสองคะแนนด้วยกันฮะและเดี๋ยวค่ำคืนวันนี้ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่อยู่ในโซนท้ายตารางนะฮะนิวคาสเซิลก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะฮะส่วนลิเวอร์พูลบอกเลยว่าเจอทีมที่อยู่ครึ่งตารางล่างเนี่ยห้ามประมาทเด็ดขาดนะนัดที่แล้วเนี่ย เจอกับเวสต์บอมก่อนเกมผมคิดว่าแม่งชนะง่ายแน่นอนนำเร็วด้วยนะปรากฏว่าไปหลับก่อนแล้วตื่นขึ้นมาอ้าวเสมอซะอย่างนั้นแล้วดูนะเมื่อคืนนี้เวสต์บอมแม่งไปยันเสมอลิเวอร์พูลได้ เมื่อคืนนี้แม่งมาแพ้ลีดคาบ้าน ห้าศูนย์ ซะอย่างนั้น แหมเกมบอลมันก็เป็นซะอย่างนี้นะฮะอ่าก็ถือว่าลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสที่จะคว้าสามแต้มแล้วก็ทำแต้มทิ้งห่างหรือแมนยูไปได้อีกเป็นห้าคะแนนนะครับแต่ว่าคืนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งสเปอร์ครับจะเจอกับฟูแล่มฟูแล่มบอกเลยว่าระยะหลังๆนี่เล่นเหนียวมากๆเลยนะสี่นัดหลังเนี่ยแม่งเสมอรวดเลยครับดังนั้นสเปอร์เจอค่ำคืนวันนี้เนี่ยก็ชนะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสหืดจับนะฮะแต่ว่าถ้าเสมอเนี่ยมีโอกาสสูงเลยทีเดียวอันนี้ในมุมมองผมเองนะครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูลมานี่เสียศูนย์เลยทีเดียวนะฮะก็ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ครับถ้าสเปอร์ชนะได้นะครับผมก็จะทำให้สเปอร์เนี่ยขยับขึ้นไปอยู่เป็นอันดับสามของตารางเลยนะฮะก็น้ำมู ยังไม่หายไปจากระบบนะฮะถ้าชนะได้คืนนี้แต่ถ้าไม่ชนะเนี่ยบอกเลยว่า มันนะครับผมเพราะว่า จริงๆน้ำมูก็ยังไม่หายไปจากการลุ้นแชมป์นะเพราะว่าครึ่งตารางบนเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่าคะแนนค่อนข้างสูสีกันลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงตอนนี้มีสามสิบสองคะแนนห่างจากอันดับสิบอย่างเวสต์แฮมเนี่ยแค่เก้าคะแนนเท่านั้นเองครับดังนั้นมันมีโอกาสที่จะอันดับ สลับเคลื่อนที่ขึ้นลงได้ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะก็เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นอีกหนึ่งนัดที่น่าติดตามโดยเฉพาะค่ำคืนนี้นะมาดูกันว่าหงส์กับไก่ จะทำได้ดีหรือเปล่านะฮะ